นี่ครับวันนี้เดี๋ยวช่างจะพามาเปลี่ยน ซีลปั๊มน้ำสปาร์คหนึ่งร้อยสามสิบห้า นี่นะครับ น้ำมันลงห้องเครื่อง ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมาย นี่อันนี้ก็จะเป็น เสื้อ ในเสื้อของ หม้อน้ำ ก็เสื้อ นี่ ไม่ใหม่ เสื้อปั๊มน้ำแล้วก็ โอลิงโอลิงฝาวะฝาฝาปั๊มน้ำ ตัวนา อันนี้ก็จะเป็นไส้กรอง ไส้กรองเครื่อง